เมื่อวันที่ 9 พฤษภาคม 2568 เวลา 9 นาฬิกาที่ศูนย์ฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ 42 อำเภอเมืองจังหวัดสงขลาพลตรีปกรณ์ จันทรโชตะผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 42 เดินทางมาเป็นประธานในพิธีทางศาสนาเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาศูนย์ฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ 42 ครบรอบปีที่ 36 รำลึกถึงเกียรติประวัติและคุณงามความดีของหน่วยอุทิศบุญกุศลให้แก่กำลังพลที่เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ทั้งในภาคสนามและที่ตั้งปกติตลอดจนเพื่อความเป็นสิริมงคลและสร้างขวัญกำลังใจแก่กำลังพลต่อไปพร้อมทั้งมอบ เกียรติบัตรให้แก่กำลังพลดีเด่นและมอบทุนการศึกษาแก่บุตรของกำลังพลเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจอีกด้วยโดยมีอดีตผู้บังคับบัญชาคณะผู้บังคับบัญชาหัวหน้าส่วนราชการและกำลังพลเข้าร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียงกัน โดยศูนย์ฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ 42 เดิมจัดตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2493 ใช้นามหน่วยในขณะนั้นว่ากองฝึกผู้บังคับหมู่จังหวัดสงขลากรมการรักษาดินแดนโดยแรกเริ่มได้อาศัยอาคารและสถานที่ของโรงเรียนมหาวชิราวุธตั้งอยู่บ้านเลขที่ 4 ถนนสะดาวตำบลบ่อยางอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาต่อมาในปี พุทธศักราช 2496 ได้เปลี่ยนนามหน่วยเป็นแผนกการฝึกสงขลากองฝึกภาคทักษิณกรมการรักษาดินแดนและในพุทธศักราช 2509 กรมการรักษาดินแดนได้โอนการบังคับบัญชาเป็นหน่วยขึ้นตรงของจังหวัดทหารบกสงขลาและเปลี่ยนชื่อนามหน่วยเป็นแผนกการฝึกจังหวัดทหารบกสงขลาจากนั้นในปีพุทธศักราช 2530 กองทัพบกได้อนุมัติสร้างอาคารสำนักงานขึ้นใหม่ณบริเวณค่ายพระปกเกล้าตำบลเขารูปช้างอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาและย้ายสำนักงานมาอยู่ณที่ตั้งปัจจุบันเมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2533 จนในปีพุทธศักราช 2533 ได้แปรสภาพหน่วยเป็นศูนย์การฝึกนักศึกษาวิชาทหาร มณฑลทหารบกที่ 42 ตามคำสั่งของกองทัพบกเฉพาะที่ 69/33 เรื่องอัตราการจัดและยุทโธปกรณ์ครั้งที่ 10 ลงวันที่ 9 พฤษภาคม 2533 จนถึงปัจจุบันโดยปัจจุบันมีพันเอกณัฐวร อิชนะศรีจันทองผู้บังคับศูนย์ฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ 42
และว่าที่ร้อยตรีณัฐกร วัฒนานุวงศ์ ทักสุขผู้กำกับรักษา ลำดับต่อไป นายวิทยวัฒน์อุปการแก้ว นายมนตรีหลีด้วน
ยิ้มได้นะยิ้มได้นะโอเคครับ
กล้องครับ ครับ ครับหนึ่งสองสาม สองสามอีกภาพครับ